Legend of the Celestial Order EP ยี่สิบห้า ตอน การโต้กลับครั้งแรก ข่าวร้ายและแรงบันดาลใจ เสียงลมยามค่ำพัดผ่านซากบ้านเรือนที่ถูกเผา อินและนารีเดินผ่านหมู่บ้านเล็กๆ ที่ถูกพวกมารโจมตี เศษขี้เถ้าและกลิ่นไหม้ยังคงอบอวล เด็กเล็กกอดแม่ร้องไห้เบาๆ
เรามัวแต่หนีแบบนี้ไม่ได้แล้ว อิน ถึงพลังเรายังไม่เพียงพอ แต่ถ้าไม่เริ่มตอนนี้ จะมีอีกกี่หมู่บ้านต้องพินาศ
ฉันรู้ ต่อให้ต้องเสี่ยง ก็ต้องลองโต้กลับสักครั้ง อย่างน้อยเพื่อปกป้องคนที่เหลือ
ทั้งคู่ตัดสินใจมุ่งหน้าไป หุบเขาวิญญาณคราม สถานที่เล่าขานว่ามีพลังโบราณซ่อนอยู่ การเดินทางสู่หุบเขาวิญญาณคราม ท้องฟ้าเริ่มสว่าง อินและนารี เดินผ่านป่าเขียวชอุ่ม เสียงน้ำตกไกลๆ และแสงแดดลอดผ่านกิ่งไม้ พวกเขาเผชิญหน้ากับสัตว์ป่าดุร้าย และกับดักเก่าแก่ระหว่างทาง
ทุกย่างก้าวเหมือนเป็นบททดสอบ
บททดสอบยิ่งยาก รางวัลก็ยิ่งมีค่า
พวกเขาได้เรียนรู้การทำงานร่วมกันอย่างลื่นไหลมากขึ้น ค่อยๆ เพิ่มความชำนาญทั้งดาบและเวท การเผชิญหน้า ปีศาจเงา ในช่องเขาแคบ หมอกสีครามปกคลุม พวกเขาถูกล้อมด้วยปีศาจเงาตัวสูงเกือบ สาม เมตร เคลื่อนไหวรวดเร็วราวสายลมมืด อินฟาดดาบออกไป แต่แรงปะทะสะท้อนกลับมาทำให้ต้องถอย นารีร่ายเวทแสงส่องลงบนเงาทำให้มันชะงัด พวกเขาสามารถร่วมมือกันโจมตี และกำจัดปีศาจเงาตัวนี้ลงได้ แต่ก็เสียพลังไปมาก การปลุกสัตว์ประจำกาย หลังศึก อินได้รับบาดแผลและเกือบหมดสติ จู่ๆ แสงจากจี้หินบนคอเขาส่องสว่าง รูปสลักมังกรครามที่ผนังถ้ำเริ่มเคลื่อนไหว กลายเป็นมังกรวิญญาณครามขนาดเล็กโฉบลงมาหาเขา เสียงมังกรวิญญาณคราม
เจ้าพิสูจน์แล้วว่ามีใจกล้า ข้าจะเป็นผู้คุ้มครองเจ้า
อินลืมตาขึ้น เห็นมังกรล้อมรอบร่าง พร้อมมอบพลังป้องกันและโจมตีใหม่ การค้นพบอาวุธและไอเทพ ภายในสุดของถ้ำ พวกเขาพบแท่นหินโบราณ บนแท่นมีดาบแห่งสายลมคราม และไอเทพแห่งปีกมังกรลอยอยู่
นี่อาจเป็นพลังที่เราต้องการเพื่อเริ่มโต้กลับ
อินรับดาบในขณะที่นารีเก็บไอเทพไว้เสริมเวทของเธอ สัญญากลางแสงครามที่ยังรออยู่ ออกจากหุบเขา ทั้งคู่มองไปยังเส้นขอบฟ้าที่เต็มไปด้วยเมฆดำแห่งโลกมาร
นี่เป็นเพียงก้าวแรก ศึกจริงยังรออยู่
เราจะกลับมาพร้อมพลังที่ใครก็หยุดไม่ได้
คติสอนใจ ชัยชนะไม่ได้เกิดจากการมีพลังมากที่สุด แต่จากการกล้าที่จะก้าวไปข้างหน้า แม้ในวันที่ยังไม่พร้อม
จบภาคหนึ่ง โปรดติดตามต่อในภาคสอง